ที่ดินโคตรสวย ใกล้อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ ห่างบิ๊กซีโลตัส เพียงแค่ สอง กิโล เดินทางเพียงแค่ ไม่เกิน สาม นาทีถึงอำเภอสมเด็จ เหมาะสำหรับทำรีสอร์ท บ้านพักบ้านสวน เกษตรผสมผสาน ราคาไม่แพง
สวัสดีครับวันนี้เรามานะครับดูที่ดินอีกที่นะครับอยู่ที่บ้านอะไรครับพี่ตรงนี้
บ้านหนองยะป้องค่ะ ระหว่างสมเด็จนะคะ กึ่งกลางสองกิโลจากหนองยะป้องไปสมเด็จที่จะอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะคะ
อ่า อืม กึ่งกลางเนาะนะครับถนนอะไรฮะถนนสกาวเดือนใช่ไหม
จ้า ใช่ค่ะ ถนนสกาวเดือนค่ะ
อ่า ก็คือไปตรงเนี้ยเนี่ยนะครับประมาณสักไม่ไม่ถึงสามกิโลจะถึงตลาดเนาะ
โลครึ่ง
โลครึ่ง
ใช่ค่ะ
ประมาณเนี้ยนะครับก็คือจะถึงสมเด็จ
ใช่ตลาดเลย
ตลาด ตลาดแล้วก็แถวแถวมัสยิดนะครับหน้ากว้างตรงนี้เท่าไหร่นะพี่สามสิบเจ็ด
ใช่ค่ะ สามสิบเจ็ดค่ะ
เมตรนะครับติดถนนลาดยางเลยนะครับที่เราจะไปเนี่ย
สาธารณะเลยค่ะรอพพใหญ่เลยค่ะรอพชใหญ่เลยถนน
สาธารณะ รปชใหญ่เนาะนะครับที่ดินจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเราจะซูมเข้าไปดูเดี๋ยวเราอยู่ด้านหน้าก่อนนะครับที่
ใช่ค่ะถนนหลวง ค่ะ
นะครับตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเดินมาดูข้างหน้าก่อนเนาะว่ามันบริเวณถึงไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ข้างๆนี้ก็เป็นการเกษตร
อืมเป็นการเกษตรเขาเขามาอยู่เยอะแล้วนะ
ใช่ค่ะ จ้ะ
นะครับชาวบ้านนะครับเดี๋ยวหลบรถหน่อยนะพี่หลบรถหน่อยนะ
มาอยู่เยอะค่ะ ค่ะ
ระวังนะครับนี่ฮะนะครับข้างหน้าครับมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆเลยไปสมเด็จทางนั้นก็จะไปหนองยาป้องไปมหาลัยกาฬสินธุ์ก็ได้เนาะหรือหรือราชภัฏเดิม
จ้ะ ใช่ค่ะ ราชภัฏเดิม
นะครับมีถนนเข้านะครับ
ใช่ค่ะมีถนนเข้า
เนี่ยฮะมีถนนเข้าไปในแปลงของเรา
กลางเลยค่ะ
อ่านะครับที่ตรงนั้นนะนะครับเริ่มในตรงนั้นเนี่ยนะครับมาแล้วก็มาตรงนี้นะครับนะครับนี่ธงแดงเนี่ยฮะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะธงแดงเลยค่ะ
นะครับธงแดงที่ผมปักไว้
จ้ะ
นะครับแล้วก็ลึกเลยลึกเท่าไหร่นะพี่สามร้อย
สามร้อยสามสิบหกเมตรค่ะ
สามสิบหกเมตร อ่านะครับมาดูนะครับที่ดินของเราพื้นที่เดิมเป็นพื้นที่นาเนาะ
ใช่ค่ะ พื้นที่นาค่ะเป็นพื้นที่นา
อ่า นะครับน้ำไม่ท่วมด้วยตรงนี้
น้ำไม่ท่วมค่ะ รับประกันได้เลยค่ะ
อ่ารับประกันได้เลยเนาะนะครับมีสระด้วยใช่ไหมฮะ
มีสระด้วยค่ะ
อืมยังมีน้ำอยู่นะ
ยังมีค่ะ ยังมี
อ่านะครับลึกประมาณสักสักสี่ห้าเมตรอยู่
จ้ะ
นะครับแต่ตรงนี้แถวแถวแถวนี้แรงเนาะ
อันไม่ไม่ไม่ค่ะนี่เขาจูบปลานะคะ
อ๋อสูบปลาใช่ไหมเออสูบปลา
<laughs> จริงๆนะ จ้ะก็จูบ จูบเอาน้ำทิ้งอะค่ะเห็นไหมคะ
อ๋อ
เขาเขาวิทย์บ่อปลานะคะ
อืมดูดน้ำเนาะ
ดูดน้ำออกค่ะ
มีเถียงนาน้อยด้วย
จ้ามีเถียงนาน้อยด้วย
โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่เดินมาเลยพี่อยู่พาผมไปดูเลยตรงไหนบ้าง
มีเพื่อนบ้าน โอเคค่ะ
ที่ดินจะถึงบริเวณไหน
เดินมาเลยค่ะ จะมาเรื่อยๆเลยค่ะ ที่เขาถ่ายไว้เนี่ยค่ะ
มีต้นมะขามด้วย
อันนั้นการเกษตรนะคะ
อืม อ๋อตรงนี้บริเวณที่น้ำขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะที่ดูด
ดูดน้ำขึ้นมาอ๋อ
วิทย์บ่อค่ะ วิทย์บ่อปลา
บ่อปลาเนาะสูบปลาเนาะพูดง่ายๆภาษาอีสานเราเนาะ
จ้ะสูบปลาสูบปลาค่ะภาษาอีสานสูบปลาค่ะ
ปลา
สูบกินปลา
สูบกินปลาเฮ็ดบุญเนาะกินบุญ
จ้าเฮ็ดบุญเดือนสี
กินใช้บุญเดือน่สี่
จ้า
นะครับ
นี่เลยค่ะสาม
เถียงนาใช่ไหมพี่ตรงนั้นตรงใช่ไหม
อันเทียงนาบบ่แมนค่ะ
โมแมนเนาะ
นี่มีคันแดนนี่เลยจ้ะ
คันแดนตรงนี้ใช่ไหมฮะ อ๋อถึงตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมคันแดนถึงตรงนี้
มาตรงนี้ก็จะเป็นบ่ออีกค่ะ
อ๋อเป็นบ่ออีกบ่อหนึ่ง
จ้ะ ตรงนั้นเราสามารถถมก็ได้ถ้าไม่นี้
อืม มีบ่อน้ำด้วยนะครับ
บ่อบ่อนี้ให้ให้ที่ข้างๆอ่ะทำการเกษตรอยู่ทำการเกษตร
อืม
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ โอ้อ๋อถ้าถ้าเราไม่สูบน้ำน้ำก็จะประมาณนี้เนาะเหมือนเหมือนบ่อข้างๆนะฮะ
ใช่ค่ะเยอะ ใช่ค่ะเหมือนบ่อข้างๆเลยค่ะ
นี่ติดกันนะอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ฝั่งขวาค่อยใช่ของเรานะครับ
ไม่ใช่ค่ะฝั่งขวาค่ะ
แสดงว่าน้ำ มีทั้งปีนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถ้าลักษณะอย่างเงี้ย
ไม่แห้งค่ะไม่แห้ง
ตอนนี้คือปลายมีนาก็ยังมีน้ำอยู่
ใช่ใช่ค่ะใช่ นี่เลยค่ะ ลงไปเลยค่ะ
อืม ครับยาวมากเลย
จ้ะลงมาเลยค่ะ ไร่นะคะ
แปลงนี้เจ้าของขายเองเลยนะครับ
จ้ะเจ้าของขายเองค่ะ
นะครับเจ้าของขายเองเลยนะ โอ้ลมเย็นมากๆเลย
ค่ะ
ตอนนี้เที่ยง <laughs> ลมเย็นมากเลยไหมฮะนะครับดูใบไม้ไหม
นั้นบ้านบ้านคุณหมอนะคะ บ้านคุณหมอสมเด็จ
อืม
อันนี้ทำไร่แตงโมกับ
อืม
กับยาสูบค่ะ
จะสูบเนาะ
ยาสูบ
ก็คือแปลงข้างๆนะครับ
อันนี้สามารถโอนได้เลยนะคะไม่ได้ติดอยู่ที่ไหนนะคะ
อ๋อ โอนพรุ่งนี้ได้เลยเนาะ
โอนพรุ่งนี้ได้เลยค่ะ
ยิ่งดีเนาะ
ใช่ใช่โอนได้เลยโอนได้เลย
เออ โอนได้เลยนะครับไม่ได้ติดจำนองนะครับแปลงนี้
ไม่ได้ติดจำนองอะไรนะคะตรงเนี้ย
คือสถานที่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
location ก็คือมันใกล้สมเด็จนะฮะไม่ถึงสองกิโล
ค่ะ ใช่
โลครึ่ง นะครับถึงตลาดสมเด็จเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันติดถนนลาดยางด้วย
ค่ะ
นะครับสะดวกสบาย
ค่ะ
นะครับมีบ่อน้ำ
ค่ะ
ทำที่พักรีสอร์ทก็น่าจะเหมาะเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับไฟฟ้าอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว
ใช่
นะครับ
ที่เสาไฟฟ้าถึงแล้วอยู่ตรงนี้
อ่าเสาไฟฟ้ามีบ้านบ้านคนด้วยนะพี่เนาะ
บ้านคุณหมอ
อ่าบ้านคุณหมอนะครับสองสามหลังอยู่แถวนั้น
ใช่หมอสมเด็จค่ะสองสามหลังของคุณหมอค่ะ
ครับเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์น
อันเลยค่ะสุดที่ตรงที่ไถนะคะ
อืม นะฮะ เขตแดนชัดเจนนะครับ
ชัดเจนค่ะ ตรงตรงที่ถ่ายนี่หมดเลยค่ะ
อ่า อ่า ตรงไถก็คือใช่หมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ยาวสุดนู่นเลย อันนี้ทำการเกษตรข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะนี่
อืมปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนาะ
อือหือหือ
ครับ เห็นไหมฮะ เห็นตรงถนนนั้นก็ใช่นะ ตรงที่เป็นป่ายูคานะฮะ นั่นคือถนนนะฮะที่จะไปสมเด็จ
ใช่ถนนถนนรพชถนนของหลวงอะค่ะ
ครับ กว้างประมาณหกเจ็ดเมตรเนาะ
ที่ ใช่ค่ะ
นะครับ ก็คือสามารถลัดไปทางสมเด็จได้เนาะ ถ้าเราอยู่แถวมหาลัยกาฬสินธุ์หรือหนองยาป้องใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นเส้นลัดนะครับ ก็คือลงไปแถวแถวตลาด
ค่ะนี่เลยค่ะ
ถ้าเราไม่เข้าเส้นกาฬสินธุ์สกลนครก็ไปเส้นนี้ได้
จ้ะ
นะครับ สะดวกสบายนะครับ ไม่ไม่ไกล
ค่ะ ไม่ไกลมาก
อยู่ในชุมชนด้วย
ใช่
นะครับ
หนองยะป้องเป็นหมู่บ้านใหญ่นะคะ
อืม มีกี่หมู่ข้างใน
มีทั้งหมดสี่หมู่บ้านนะคะ
สี่หมู่บ้านเนาะ
ใช่
เกือบพันหลังคาไหม
พันกว่าค่ะพันสอง
พันกว่าเลยเนาะโอ้เป็นชุมชนใหญ่นะครับ
ค่ะ
ตำบลยอดแกงเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ นี่ฮะ
เนี่ยค่ะ สุดนี่เลยที่เขาไถจ้ะ
สุดตรงนี้เนาะ เออ
อันตรงนู้นไม่ได้ขึ้นไปนะคะแค่สุดตรงไถตรงนี้
เออ โอเคฮะ
จ้ะ
อ่ะ โอเค ไป เดินเดินไปเลยฮะ
ค่ะ
อ่า นะครับ ก็ที่ดินนะครับ อ่า ย้ำอีกครั้งครับ กี่ไร่นะพี่
หกไร่สามงานค่ะ
หกไร่สามงานเป๊ะๆเลย
เป๊ะเลยค่ะ ไม่มีตารางวานะคะ
มีตารางวาเนาะ
สามารถยื่นกู้ได้นะคะให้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 โฉนดไปยื่นกู้ก่อนให้เอกสารไป
อ๋อ ยื่นกู้ได้ด้วย อืม ครับ
จ่ายมัดจำแล้วก็นัดจ่ายเงินนะคะ
อืม อืม ก็
ได้นะคะ
ก็ก็คือต่อรองเนาะ ต่อรองหมายถึงว่า
จ้า
อ่า เงื่อนไขใช่ไหมฮะ
เงื่อนไขใช่เงื่อนไขค่ะ
เงื่อนไข อ่า วางมัดจำเท่านี้นะนะครับ แล้วก็เอาเข้า
จ้า
ไปยื่นกู้ธนาคารอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
เออได้ใช่ค่ะได้เลยได้หมด
อืม
มาขอเอกสารไปยื่นกู้
ครับ เจ้าของเจเซว่าเจ้าของใจดี
ใจดีค่ะ เพราะว่าจะไปซื้อนาให้ลูกชาย
อ๋อ
ร้อยเอ็ด
อยู่ร้อยเอ็ดด้วย
อืม
นะครับ ก็แถวเนี้ยนะครับ ที่ดินแถวเนี้ยนะครับ
ใช่
ไร่หนึ่งเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่สามแสนนะ
ใช่ค่ะ
สามแสนนี่ก็คืออยู่ลึกเข้า เข้ามาอีกด้วยนะ นะครับแต่
ไม่ได้อยู่ติดถนนอย่างนี้เลยนะคะ
ไม่ติดถนนอย่างนี้นะ นะครับ ก็เจ้าของที่ก็ขายไม่แพงนะครับ จะขายไม่แพงนะครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นราคาแบ่งปันแล้วกันเนาะ
เป็นราคาแบ่งปันค่ะ
เออ นะครับแบ่งปันให้ คือที่ดินเนี่ยนะครับ ก็คือแบ่งปันให้มันเจริญขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับ เราอาจจะมาสร้างบ้านพักบ้านสวนนะครับ ทำคาเฟ่กันได้เลยนะ ผมว่าตรงนี้เส้นนี้
ใช่ ค่ะ
เออ ทำคาเฟ่เนาะ เชิงท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ใช่
นะครับ เหมาะมากๆนะครับ
ค่ะ
สวยจริงๆแปลงนี้